สวัสดีค่ะทุกคนได้ยินไหมเพราะว่าโบใส่แมสวันนี้โบจะพาทุกคนมาทำ vlog นะคะหลังจากที่ไม่ได้ vlog นานมากมาดูวันนี้เราจะได้อะไรกินกันนะคะ เฮ้ยอร่อยปะ กรอบมาก เออนั่นแหละวันนี้ก็ โบจะพาทุกคนมาเดินแถว แถววัดลาดปลาเค้านะคะเพราะว่าเขาจัดงานลอยกระทงโบจะพาทุกคนมาเดินหาอะไรกินที่งานวัด เล่นๆกินเล่นๆเออมาวอล์กงานวัดกันนะคะทุกคนไป
วอล์กงานวัด
อ่ะทุกคนโบก็เข้ามาข้างในแล้วนะแต่ว่ามันจะมีเสียงเพลงแบบว่าดังนิดนึงนะโบไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงโบพูดไหมนะแต่โบจะพยายามตะโกนให้ทุกคนได้ยินเด้อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านค้าร้านขายของนะคะ ก็จะมีแบบว่าพวกแบบอาหารที่แบบที่เขาขายในงานวัดทุกคนจะเป็นพวกลูกชิ้นทอดดักแด้อะไรอย่างเงี้ยขนมเบื้องเอยเยอะแยะ เดี๋ยวโบจะลองไปหาอะไรกินดูนะคะ โอเคทุกคนก็คือเดินดูแล้วร้านน่ะมันจะแบบว่าค่อนข้างซ้ำกันนิดนึงเออเพราะว่าอาหารมันก็แบบว่าไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่เนาะแต่ว่าโบเห็นละเมนูแรกที่เราจะกินอ่ะ ไข่ปลาหมึกเราไปกินไข่ปลาหมึกกันค่ะ เราได้เมนูหนึ่งแล้วนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นไข่หมึกเขาเรียกว่าอะไรวะทอดปะ
ไข่หมึกทอด
เออนั่นแหละอันนี้ที่ร้านเขาจะขายหกสิบกับร้อยหนึ่งเนาะเราต้องกิน จุบจิบ
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
ไปก่อนเพราะว่าเราจะกินอีกหลายอย่างอยู่นะคะเดี๋ยวจะมาชิมนะคะว่าเป็นยังไงอันนี้ก็ไม่ได้กินนานแล้วนะ เดี๋ยวโบขอถอดแมสดีๆก่อนเครื่อง ก็คือแบบว่าซื้อหน้าร้านแล้วก็มาหาที่กินเวอร์คนเยอะอยู่นะคะวันนี้
เราก็จะซื้อทีละอย่างแล้วก็เดินมากินตรงนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนทัวร์
แต่ว่ามันก็จะลำบากในการกินของโบนิดนึงไม่ไม่ใช่อะไรเพราะว่า
มันเปิดแมสกินไม่ได้
ใช่มันเปิดแมสกินไม่ได้เราต้องมาหลบคนกินนิดนึงเนาะ อืม เฮ้ยอร่อยปะ อร่อยจัง น้ำจิ้มเขาดูสีแซ่บมากเลยนะ อืม อืม อร่อย โอเค เดี๋ยวเราไปหาเมนูต่อไปกันดีกว่าค่ะ หาที่นั่งได้แล้วนะคะทุกคน ก็คือเมื่อกี้อ่ะ ที่ไปกินไข่ปลาหมึกใช่ไหมแอบไปกินข้างๆยืนกินมันเมื่อยเว้ยแล้วคราวเนี้ยก็เลยบอกว่า ซื้อเยอะๆมานั่งกินดีกว่าเมื่อกี้ก็ได้มาเยอะเลย อันนี้แมลงทอด ขนมเอยทาโกยากิเอย เราจะมาชิมแมลงทอดกันนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า หนอนไม้ไผ่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ใช่รถด่วนปะ ไม่ใช่หรือไม่รู้
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
อืมนั่นแหละหนอนไม้ไผ่น่ะจะเป็นตัวแบบนั้น มันมัน มันมาก
ตอนมันเป็นๆร้องกรี๊ดจะตาย
เออใช่ ตอนมันเป็นหนูกลัวมาก
ตอนมันสุกแล้วกินเฉย
ไม่มันมันใช่หนอนตัวเดียวกันกับไอ้นี่ปะ
ใช่
ไอ้ที่อยู่
ที่เอาไปเลี้ยงนกอ่ะ
ตลาด จริงเหรอ
อืม
อร่อย หอยทอดมาแล้วนะคะ อันนี้ตรงที่มานั่งก็คือเป็นร้านหอยทอดด้วยเขามีที่ให้นั่งเนาะ เราจะมาทำการกินกันนะคะ หอยทอดมาแล้วก็คือกินก่อนแล้วกัน ร้อนๆเลยอ่ะ
อาหารเหรอ
โบเนี่ยร้อน ร้อนมากเลยอ่ะ ร้อนจริงทำมันร้อนๆเนี่ยมันจะมีความกรอบของไข่ไว้ทุกคน แล้วใดๆก็คือตอนนี้ก็คือ กับข้าวเยอะซื้อมาเยอะก็คือเลือกกินไม่ถูกเด้อไม่รู้จะกินอะไรก่อนเด้อ ทุกคนทาโกยากิก็คือแบบว่า ลูกใหญ่เวอร์ ดู
ไส้เยอะ
เออไม่รู้ว่าไส้เยอะไหมนะแต่จะลองกินดู
ไส้มีให้เลือกเยอะ
<laughs> มันไม่ใช่ว่าแบบไส้ข้างใน
ไม่ใช่ข้างในเยอะ
ไส้มีให้เลือกเยอะ อืม กรอบมาก โอ้ กินเหนื่อยเวอร์ ไม่ได้ร้อนนะล่าสุดกินเหนื่อยแล้วนะเพราะว่ารีบกินเหมือนแข่งกับใครต้องแข่งกับเวลา งง ทุกคนอันนี้ก็คือขนมประจำงานวัดเลยที่แบบว่าถ้ามีงานวัดอะต้องมีอันเนี้ยเขาเรียกขนมอะไรนะตุ้มอะไรวะ บงเหน่งใช่ปะ เออ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าไส้อะไรเดี๋ยวโบจะลองกัดดู
ใส่แป้ง
อ๋อ เห็นไหมเห็นแดงๆปะ อืม ก็คือไส้กรอก
ฮอทดอก
แป้งหวานมาก
อันนี้คือ
ขนมถังแตก
ไม่ใช่เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ่าขนมถังทองแต่ว่ามันจะมีหลายไส้มันจะมีไส้มะพร้าวงาแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นน่าจะเป็นแป้งใบเตยเพราะว่าเป็นเขียวๆอ่ะ
ใช่แป้งใบเตย
ใบเตยงา
ใบเตยงาใส่น้ำตาล
ร้อนๆเลยอ่ะ
ร้อนมากตอนที่ซื้ออะ
เออ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ น่ากินมาก ก็คือแป้งเลยแล้วก็หวานน้ำตาลจบ
ไปลุยต่อ
ลมควันเวอร์ทุกคน อันนี้คือเห็นน้องๆกินเยอะมากโบก็เลยอยากลองว่าเป็นยังไง ชิมก่อนนะ เอาลองที่ออกจมูกอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มันต้องกินอันนี้ ไม่ออก ไม่เห็นมีฟันเลยของเธอ ทุกคนก็คือข้างล่างมันอะเป็นไนโตรเจนเหลวเว้ยใช่ปะกับไดไออันเดียวกันปะ
ไม่เป็นน้ำเป็นไม่
ก็คือเมื่อกี้โบกินอันที่มันอยู่ข้างล่างลงไปอะ มันดูดลิ้นอะ
มันเป็นน้ำเลยข้างล่าง
เอออ่ะโอเคพอแล้วสำหรับการรีวิวอันนี้ ทุกคน ก็จะพาทุกคนไปดูร้านหนึ่งที่แบบว่าคนต่อแถวยาวมาก แถวยาวเวอร์ เดี๋ยวมารอคิวซื้อนกกระทาหันกันนะคะ นั่งรอคิว
บัตรสวนสนุก
<laughs> มาสวนสนุกเวอร์มันจะขึ้นได้ไหมฮือ ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ เห็นไหม อุ้ยไม่ได้ขึ้นนานมาก หลังจากที่โบไม่ได้ขึ้นนานมากโบมีความรู้สึกว่าโบแบบว่า วิว โบกลัวความสูง
มีเบรกเบรกกลางอากาศด้วย
โอ้ตายละตายละ แข็งแรงอยู่ใช่ไหม
แข็งแรงสิ
ไม่ใช่อุ้ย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 
อะไร จะมาทำอะไรเนี่ย
มาปิดคลิป ทุกคนโบจะพาทุกคนปิดคลิปวันนี้กลางอากาศเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
อะไร
มันลั่น
มันไม่ได้ลั่นมันเป็นเสียงปกติ
สำหรับคลิปนี้นะคะการเดินงานวัดของโบเนาะก็ ก็จบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าโบจะพาไปเดินงานวัดที่ไหนหรือจะพาทุกคนไปทำ vlog ที่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามโบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรยัง ยังเพิ่งได้รอบเดียวเอง
กลัว
คลิปยังไม่จบนะจ๊ะอิอิ
โอเคค่ะทุกคนกลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ปิดคลิปแบบจบแต่ไม่จบ
ของที่ได้จากงานวัด
เออ จะมาให้ดูว่าโบได้อะไรมาบ้าง อันนี้ได้มาจากร้านขายขนม อันนี้จะเป็นวุ้นกรอบ อันนี้จะเป็นอารัว อารัวแบบใหญ่ แล้วก็อันนี้จะเป็น กะละแมใบเตยนะคะ เขียวมากเลยอะ แล้วก็ อันนี้กินให้ดูแล้วเนาะ แต่ว่ายังกินไม่หมด ขนมโป้งเหน่ง กับขนมถังทอง อืม ทาโกยากิ แล้วก็ ดักแด้เวอร์
แมลง
นอนไม้ไผ่เวอร์ นี่อันนี้โบจะนำเสนอ คือแบบว่าโบไปมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้ว คือไปซื้อมากิน คืออร่อยมากทุกคน ตอนแรกอะที่ซื้อมากินเพราะว่าเห็นคนต่อแถวเยอะ วันนี้ก็ยังเยอะอยู่เห็นไหม มันคือนกกระทาทอดทุกคน เอ้ยไม่ใช่ นกกระทา
หัน
หัน น้ำจิ้มอย่างเด็ดอะ จะบอก เดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ถ้วยน้ำจิ้มก็คือใหญ่เวอร์ น้ำจิ้มมีแค่เนี้ย นี่ โอ๊ย ร้อนๆเลย นี่ ทุกคนเคยกินไหมอะโบชอบกินมากเลยนะ เนี่ย เนื้อมันเยอะอยู่นะทุกคน มันเหมือนไก่น้อยอะแหละ ใดๆก็คือไก่น้อยเวอร์ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย เนี่ย หอมมาก
เคี้ยวได้ ถ้าเคี้ยวละเอียดละเอียดกินได้ทั้งกระดูก เรียบร้อย
อืม อร่อย นกกระทาหัน นี่แหละ The best มากทุกคน ไปลองกินดู แล้วทุกคนจะรู้ว่ามันอร่อย เหมือนพี่บอม ไม่เคยกินแต่พอมากินกับโบครั้งเดียว ให้เก็บไว้อีก ไปแล้วทุกคนไปจริงๆ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย